ครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็น
มาจาก
ขั้นตอนการทำหมาจาก
เนี่ย
คุณ
ต้องทำพันนี้ก่อน
ชื่อคุณยายอะไรครับเนี่ย
มนตา
หรือว่าคุณป้าดีเรียกอะไรดี
มนตา
มนก็คือที่ทำเสร็จแล้ว
แล้วก็ตั้งซื้อก็ทำมาเลย
อันนี้ก็อยากนำใบจากมาม้วนเนี่ย
นั่นนะไปจากนี้เอาไปตาก
นี่
นั่นแหละ
แดด
อ๋อตากแดด
เลยตีกันตอนเลยเวลาม้วนม้วนเลย
อ๋อที่มันเป็นสีนั้นก็คือเขาตากแดดไว้
ตากแดด
อ๋อครับ
เนี่ยตากแดดสด
อ๋อ เดี๋ยวจะดูขั้นตอนการสอดหน่อยนะ
ค่ะ เดี๋ยวกินสดทำบวงก่อนลูก
อ๋อครับ อันนี้ที่ทำเสร็จแล้วขายอันละเท่าไหร่ หมาจาก
ลูกคนนี้
อ่ะ
10 บาท
โอ้ขายถูก
<laughs> ขายถูก10 บาท
เอ้ยมันจะติดเป็นพวงใช่ไหมขายเป็นชุด
ไม่ขายเป็นหน่วย
ใกล้ที่เป็นลูก
อ๋อขายเป็นลูก
เป็นลูก
ลูกละ10 บาท
ค่ะ
โอ้ขายถูกดี โอ้อายุ80แล้วเนาะยังคล่องอยู่
<laughs> ป่ามาไกลเลย
ปีนี้ 76
หมาจากหนึ่งอันนี้ต้องใช้ใบจากประมาณกี่ใบครับ
10 ใบ
ประมาณ10 ใบ
ครับ
อ๋อครับ นี่ครับก็
เออมาจากลูก
จะสอดเป็นหมาจากแล้ว อ๋อต้องวัดขนาดด้วยนะ
ค่ะ
นี่เป็นน้ำจิ้มหมูเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวผมต้องลืมเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเป็นนี่ไปหาปากพวกเดี๋ยว
อะไรมันมิ่นจัง
เออกลิ่นอะไร
เมื่อปลา
ตรงไหนท้องมันได้เลยท้อง
มิ่นเหมือนปลา
อ๋ออันนี้10 ใบใช่ไหมป้าใช้
10 มั่ง 11 มั่ง
อ๋อ
แล้วแต่ลูกใหญ่ลูกเล็ก
แล้วแต่ขนาดของใบจากด้วยเอ้ยแล้วแต่ ลูกหมาจากด้วย หมาจากนี้เขาใช้ทำอะไรตักน้ำ
นะ
ตักน้ำอ๋อ
จำไม่ก่อนก็ใจมานี่เลยตักน้ำกินน้ำอาบน้ำ
ใช้ ใช้อาบน้ำ
ใจตักน้ำอาบ
อ๋อ
แล้วก็นี่ใจตักกินลูกเล็กๆแต่ว่าถ้าไม่มีมันไม่มีแล้วนะ
อืม อ๋อครับ
เข้าใจ
เล็กไม่ได้เลย
อ๋อเสร็จเป็นหนึ่งขั้นตอนแล้วก็ม้วนใช่ไหมกันนี้
ค่ะ
ที่ครูปะตา ที่ครูอ่ะครู
อันนี้ก็แยกก้านอะไรที่สอดไป
ก้านจากนี้
เอาก้านจาก สำหรับผูกให้มันรัดเข้านะ
ครับ
โอ้ต้องใช้ความชำนาญนะถ้าคนไม่เคยทำอาจจะยังทำไม่ค่อยคล่อง
ทำไม่เป็นเลย ซึ่งว่าอยู่ในป่าจาก็ไม่ใช่จำเป็นทุกคน
โอ้
อัน ทำได้แต่มาไก่ชุด
โอ้แกม้วนคล่องเลยนะ ม้วนอะไรทำชำนาญเลย
นั่น
นี่ครับ เพราะพอผูกแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะ
นั่นนะ เขามาเลยเขา
เราเรียกมา
แต่มันต้องนำไปตากแดดก่อนใช่ไหมป่ะเออยาย
ตากแดด ไม่งั้นมัน
เป็นลูกปนันเลยก็ตากแดดเลยเก้า
รัว เตรียม
ตากดักแดดประมาณ1 วัน
วันของแม่ง
นั่น
อ๋อ2 วัน2-3 วันแล้วแต่แดดด้วยนะว่าแดดแรงหรือเปล่า
แล้วแต่แดด
แล้วแต่แดดเลย
นี่ครับถ้าที่ตากเสร็จแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็คือทำกัน
เนี่ยนั่นน่ะมันดำแต่ละ
อ๋อ
ต้องเก็บไว้ คุณตอกไม่ได้ ที่ไม่ช่วย
หายากแล้วการทำหมาจาก ต้องมีใจรักในการทำด้วยนะกว่าจะทำเสร็จเนี่ยว่า ต้องใจเย็นหน่อยทำไมนี้
นั่นเลย
ทำกล้องปันเย็นต้องใจเย็น
ที่มันทำไม่ได้
ถ้าทำไม่เป็นก็มันแตกเลย
แตก
ใช่
ถ้าทอดไม่เป็นทำไม่เป็นแตกมัน
แหก
ตักน้ำไม่ได้
เด็กนักเรียนมามันทำแหกมัด
มันไม่รู้เรื่อง
ตอนแรกดูจากที่เขาทำเสร็จแล้วนึกว่าทำง่าย พอดูขั้นตอนการทำแล้วมันไม่ง่ายนะมันต้องมีจังหวะมันต้องมีเทคนิคการม้วนอะไรด้วย
นั่นนะ นั่นนะ ทำยากเราก็ทำเลย
เพราะบางทีถ้าม้วนไม่ดีใบมันแตกอีกนะ
แตก
แต่
ใช่ อันนี้ยายมนตาทำหมาจากมากี่ปีแล้ว เกิน10 ปีอะ ทำเป็น
หลายปีอะทำอยู่เรื่อยๆลูกว่าเข้ามา
นี่ครับ เสร็จแล้วหมาจาก อันนี้ต้องไปตากแดดอีกประมาณ2 วัน
จ้ะ
แล้วแต่แดดด้วย
ให้มันก้าว
ถ้าแดดไม่ค่อยดีอาจจะหลายวันนะบางที โอเคครับ ขอบคุณคุณยายมนตามากครับเรียบร้อย
ครับ